พบกับเรื่องราวของนักศึกษาสองคนที่เดินทางไปดาวอังคารร่วมกัน แต่ต่างเป้าหมาย โดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟโรแมนติก เรื่อง Moonshot หนังปี 2022 นำแสดงโดยโคสเปา ลาน่าคอนดอร์ และแซคบราฟถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับณปี 2049 หนังเริ่มต้นที่วอลผู้ช่วยบาริสต้ากำลังอัดคลิปส่งโครงการไปดาวอังคารของโควีอินดัสทรีโดยบอกว่าตัวเองไม่อยากอยู่กับอะไรเดิมๆ จึงต้องการสำรวจทั่วทั้งจักรวาล จะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ ที่เหมาะกับตัวเอง ด้านวอลเขาไปบ่นกับเพื่อน เรื่องรอบนี้น่าจะได้รับเลือกทำให้เพื่อนรำคาญ เลยสั่งให้เขาหุบปากก่อนจะไปปาร์ตี้ด้วยกัน เมื่อมาถึงงานปาร์ตี้ก็ไม่มีใครสนใจวอลเลย ส่วนโซฟี เธอกำลังคุยวิดีโอคอลกับคาวิน แฟนของเธอ ซึ่งอีกไม่นานแฟนก็จะกลับมาโลกแล้วทำให้เธอดีใจ ทันใดนั้นวอลก็เปิดประตูเข้ามา เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นห้องน้ำ และพอเห็นโซฟีกำลังคุยกับแฟนที่อยู่บนดาวอังคาร ก็เข้าไปดูใกล้ๆทำให้เธอตกใจ วอลเลยรีบขอโทษเธอ ก่อนจะเผลอเหยียบลูกแก้วไวไฟของเธอแตกโซฟีเลยโมโหมากจึงไล่เขาออกจากห้องครับ ด้านวอลเขาไปจีบสาวที่ระเบียง แต่ก็โดนเทอีกทำให้จินนี่สาวที่มองดูเขาอยู่ขำออกมา เขาเลยไปคุยกับเธอแทน จนรู้เธอกำลังจะย้ายบ้านครั้งใหญ่ ภายใน7 ชั่วโมง จึงจะใช้เวลาที่เหลือคืนนี้อยู่กับเขา เลยทำให้เขายิ้มออกมา แล้วภาพก็ตัดมาที่วอลพาจินนี่ไปเดินเล่น พร้อมบ่นเรื่องขยะจะล้นโลกกับรายละเอียดของดาวอังคารซึ่งเธอก็พอจะเข้าใจ เพราะดาวอังคารเหมือนกับโลกในอุดมคติ เปรียบเสมือนผ้าขาว ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ดังนั้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ รวมถึงการผจญภัยด้วยทำให้เขาอึ้งเพราะเธอพูดถูก จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันทว่าก็หมดเวลาพอดี แล้วเขาก็ต้องตกใจที่เธอกำลังย้ายไปอยู่ดาวอังคาร1 เดือนต่อมาวอลก็พบตัวเองไม่ผ่านการคัดเลือกเป็นครั้งที่ 37ทำให้เขาเสียใจ เจ้าหน้าที่เลยบอกอีกวิธี คือให้ไปซื้อตั๋วราคา 30 ล้านแทน แต่เขาก็ไม่มีเงินขนาดนั้น ขณะวอลมาทำงาน เจ้าหุ่นก็สั่งให้เขาไปไล่โซฟี เพราะเธอเอาแต่นั่งเสียใจไม่ยอมสั่งเครื่องดื่ม วอลเลยยกกาแฟมาให้โซฟี เธอเลยนึกว่าเขาซื้อมาให้แทนคำขอโทษ แต่กลายเป็นว่าเธอต้องจ่ายค่ากาแฟ เพราะถ้าไม่สั่งอะไรเลยจะโดนไล่ออกจากร้านทำให้เธอโมโหมากสักพักวอลที่เห็นเธอยังนั่งร้องไห้เสียใจไม่เลิก ก็เลยเข้าไปปลอบ จนรู้เธอกับแฟนวางแผนกันไว้ ว่าแฟนจะไปทำงานที่ดาวอังคาร1 ปี และกลับมาตอนเธอเรียนจบ แต่ตอนนี้แผนล่มเพราะแฟนต้องทำงานที่นั่นต่อ วอลที่อยากจะเจอจินนี่ด้วยเลยชวนเธอไปดาวอังคารทางช่องระบายอากาศแต่เธอก็ไม่กล้าเพราะกลัวการบินเขาเลยยุเธอต่อสุดท้ายเธอเลยซื้อตั๋วพาณิชย์เพื่อไปหาแฟนและกลุ่มคนที่เธอรัก ส่วนวอลขณะกำลังโมโหที่คนรอบตัวได้ไปดาวอังคารจินนี่ก็ติดต่อมาโดยโชว์แมวตัวหนึ่งที่แอบขึ้นยานชูชีพจากโลกมายังดาวอังคารทันใดนั้นเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ ด้านโซฟีขณะอยู่ที่ห้องโดยสารเพื่อเดินทางไปดาวอังคารวอลก็โผล่มาขอโทษเธอและขอให้เธอบอกเจ้าหน้าที่ว่าเป็นญาติเพื่อจะได้ไปส่งถึงหน้าเครื่องแต่เธอก็ปฏิเสธเขาเลยอ้อนวอนอีกครั้งโดยอ้างถึงการพลาดไปหาจินนี่จึงเหลือแค่เพียงความฝันเดียวคือได้เห็นการยิงจรวดใกล้ๆทำให้เธอสงสารจึงตอบตกลงก่อนโซฟีจะขึ้นกระสวย วอลก็มอบตุ๊กตาให้เธอและพอเห็นเธอเข้าประตูไปแล้ววอลก็ทำตามแผนคือแอบไปขึ้นยานชูชีพซึ่งก็ดันทำสำเร็จซะด้วยเมื่อกระสวยเชื่อมต่อกับยานอวกาศเพื่อมุ่งหน้าไปดาวอังคารทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องพักทันใดนั้นโซฟีก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงเดินไปดูเลยเห็นวอลกำลังพยายามจะเปิดช่องระบายอากาศทำให้เธอโมโหที่เขาหลอกใช้เธอแล้วก็กลัวจะโดนหางเลขไปด้วยเลยทำลายโทรศัพท์ของวอลทิ้งก่อนที่จะลากเขาเข้าห้องพักของเธอด้านโซฟีเธอทำข้อตกลงกับวอลว่าห้ามออกนอกห้องเด็ดขาดแต่เขาก็ปฏิเสธทันใดนั้นกัปตันก็เข้ามาในห้องวอลเลยกลบเกลื่อนว่าตัวเองเป็นคาวินแฟนของโซฟีซึ่งโซฟีก็กลัวจะถูกจับได้แต่กัปตันก็ดันเชื่อแถมยังพาทั้งคู่ไปแนะนำกับคู่รักห้องข้างๆที่คบกันมา9 ปีแต่ยังไม่ได้มั่นหมายกันอีกทว่าก่อนกัปตันจะไปก็ขอบัตรเพื่อจะเช็คอินให้วอลเลยต้องรีบแก้ตัวว่าลืมพกมาทำให้กัปตันเริ่มสงสัยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ทั้งคู่เลยโล่งใจที่รอดมาได้ เมื่อวอลรู้อีก2 อาทิตย์จะถึงวันเกิดโซฟีก็เสนอให้จัดปาร์ตี้แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะถ้าทำตัวเด่นอาจจะถูกจับได้จากนั้นก็พาเขาไปทำบัตรแต่เจ้าหน้าที่เอิร์ลก็สงสัยเพราะข้อมูลบอกคาวินเคยขึ้นยานมาแล้วแต่สุดท้ายก็ยอมทำให้เพราะโซฟีไปซ่อมหุ่นสุดที่รักของเจ้าหน้าที่เป็นการแลกเปลี่ยนและที่ซ่อมเป็นก็เพราะเธอทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลนั่นเองเมื่อกลับมาถึงห้องโซฟีก็เสนอให้เขาทำกิจวัตรประจำวันนิดหน่อยเพื่อคนอื่นจะได้ไม่สงสัยแต่วอก็ไม่ยอมฟังพร้อมยกตัวอย่างแมวที่แอบขึ้นยานแต่พอรู้ตอนนี้แมวกำลังรอการไต่สวนก็ตกใจดังนั้นเลยต้องทำตามที่โซฟีเสนอและก็ต้องศึกษาคาวินเพื่อให้คนอื่นไม่สงสัยตลอดการเดินทาง35 วันด้วยทำให้เขาเซ็งมากด้านโซฟีวันหนึ่งเธอก็จับได้ว่าวอลติดต่อกับจินนี่ทำให้เธอโมโหที่เขาไม่ทำตามแผนเขาเลยเถียงเพราะเธอไม่ให้เขาคุยกับใครเลยจากนั้นก็จะไปขโมยไอศครีมของเอิร์ลมากินเพื่อคลายเครียดครับเมื่อวอลขโมยไอศครีมมาได้โดยได้รับการช่วยเหลือจากโซฟีก็รู้ตัวว่าจะถูกกักบริเวณแน่จึงชมเธอจนเธออารมณ์ดีเลยขอให้กักบริเวณพรุ่งนี้เพราะจะชวนเธอไปนั่งทานไอศครีมด้วยกัน ขณะทั้งคู่นั่งทานไอศครีมโซฟีก็สงสัยถ้าเขาเจอจินนี่แล้วจะทำอะไรต่อซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจแต่อาจจะขโมยยานอวกาศเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆเพื่อผจญภัยก็เป็นได้ทำให้เธอยิ้มออกมาเพราะเราก็นั่งยานอวกาศเพื่อผจญภัยตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งยานนั้นก็คือโลกส่วนโซฟีถ้าคาวินจบงานกลับโลกเมื่อไรเธอก็จะกลับโลกด้วยตามแผนที่วางไว้พร้อมรู้สึกแปลกๆที่เขาอ่านงานวิทยานิพนธ์ของเธอด้วยวันต่อมาวอก็ดวงซวยเพราะถูกเชิญขึ้นไปบรรยายงานวิจัยของคาวินแทนผู้บรรยายเดิมที่ป่วยเขาเลยต้องขึ้นไปด้นสดซึ่งก็พูดตะกุกตะกักจนโซฟีกลัวคนอื่นจะจับได้แต่พอเขาหันไปมองโซฟีก็คิดอะไรขึ้นมาได้จึงพูดถึงหลายๆคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อมาดาวอังคารรวมถึงตัวเองที่พยายามแทบตายแต่ตอนนี้ชักเริ่มไม่แน่ใจว่าการมามันคุ้มไหม ทำให้ทุกคนอึ้งไปเขาจึงฉวยโอกาสนั้นจบการบรรยายสักพักคู่รักก็ตัดสินใจจะแต่งงานกันเลยเพราะไม่อยากให้การเดินทางสำคัญไปกว่าชีวิตของทั้งคู่ทำให้หลายๆคนดีใจส่วนกัปตันก็รีบขึ้นไปบอกปาร์ตี้ฉลองงานหมั้นจะเริ่มในอีก30นาที ขณะทุกคนสนุกกับงานปาร์ตี้วอก็ตกตะลึงกับความสวยของโซฟีกับชุดที่เธอทำขึ้นมาเองสักพักก็มอบเค้กฉลองวันเกิดทำให้เธอดีใจก่อนเขาจะรู้ว่าพ่อแม่จริงๆของเธอเสียไปนานแล้วและครอบครัวของคาวินได้รับเธอเข้าไปอยู่ด้วย เขาที่เห็นเธอเศร้าเลยชวนเธอไปเต้นรำด้วยกันซึ่งพอกลับมาถึงห้องโดยความเมาเธอเลยถามเขาว่าวันเกิดเธอเราควรจะทำอะไรกันดีก็ทำให้เขายิ้มออกมา แล้วภาพก็ตัดมาที่โซฟีกำลังกลัวเพราะวอลพาเธอมาเดินในอวกาศจึงตัดสินใจจะกลับห้องแต่เขาก็กล่อมเธอจนเธอยอมทำให้เธอทั้งกลัวสนุกรวมไปถึงได้เห็นความสวยงามของดาวอังคารด้วยขณะทั้งคู่เปลี่ยนชุดก็เริ่มรู้สึกดีๆต่อกันทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นพร้อมประกาศว่ายานถูกชนแล้วขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเพราะต่อให้กรีดร้องไปก็ไม่เพิ่มโอกาสรอดชีวิตอยู่ดีสักพักกัปตันก็ประกาศว่าจะลงจอดที่สถานีอวกาศแล้วขอให้ทุกคนขึ้นยานลำเลียงลงไปที่ผิวดาวโซฟีรู้อย่างนั้นเลยรีบพาวอลกลับห้องเพราะกลัวความแตกที่เขาสวมรอยเป็นคาวินเนื่องจากเจ้าหน้าที่จะสแกนบัตรดังนั้นเลยจะให้เขามุดท่อระบายอากาศไปที่ห้องสัมภาระแม้จะทุลักทุเลเล็กน้อยแต่วอลก็มาที่ห้องเก็บสัมภาระได้สำเร็จส่วนโซฟีที่ตามมาพอเห็นวอลกางเต็นท์ก็เข้าไปติดตั้งกล้องจำลองว่าตอนนี้กำลังเข้าแคมป์อยู่บนดาวไททันหรือดาวยูโรปาก่อนจะไปดูว่าโลกกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง และด้วยบรรยากาศเป็นใจทั้งคู่จึงจะจูบกันแต่กล้องก็แสดงภาพจบพอดีดังนั้นทั้งคู่เลยต่างแยกย้ายกันไปนอนเมื่อวอลตื่นก็พบโซฟีกำลังอ่านบันทึกการผจญภัยของเขาอยู่และจำลองบ้านเกิดของเธอจากนั้นก็เล่าให้ฟังว่าบ้านเก่าของเธออยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะซึ่งเหม็นมากดังนั้นเธอเลยทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการกำจัดหรือรีไซเคิลขยะนั่นเอง ทันใดนั้นคาวินก็ติดต่อมาเพราะเป็นห่วงเธอเนื่องจากรู้ข่าวยานโดนชนส่วนเธอก็กำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเขาแต่ก็สังเกตรอบๆจนรู้ครอบครัวของคาวินจัดแต่งห้องรอเธอไว้เรียบร้อยแล้วทำให้เธอดีใจและบอกจะรีบไปหาครับต่อมาโซฟีก็มาหาวอลเพื่อบอกจะไม่ร่วมมือกับเขาอีกเขาเลยอ้างถึงจินนี่จนเธอได้รู้ความจริงที่เขารู้จักจินนี่แค่คืนเดียวไม่ใช่คบกันมา1 ปีตามที่เขาเคยเล่าเลยด่าเขาที่ความต้องการหนีจากชีวิตจืดชืดของตัวเองทำให้เธอกับจินนี่ต้องเสี่ยงเขาเลยบ่นกลับที่เธอก็ขี้ขลาดไม่ยอมบอกคาวินไปตรงๆให้กลับมาที่โลกเลยต้องมาหาคาวินถึงที่นี่และเขาก็เชื่อด้วยว่าคาวินจะทำงานที่ดาวอังคารต่อไม่กลับไปที่โลกแน่ทำให้เธอโมโหและด่าต่อว่าบันทึกการเดินทางของเขามันไร้สาระและที่เธอเดินทางมาที่นี่ก็เพราะมีคนต้องการเธอไม่เหมือนเขาที่ไม่มีใครสนใจว่าเขาจะอยู่ที่ไหนจากนั้นก็คืนตุ๊กตาให้เขาก่อนจะออกจากห้องไป เมื่อโซฟีมาถึงดาวอังคารก็พบคาวินมารอรับเธอและพอได้เจอครอบครัวก็ทำให้เธอมีความสุขมากส่วนวอลนั้นในที่สุดก็ถูกจับได้แล้วก็ต้องตกใจที่จินนี่มาหาเขาจนเขารู้หล่อนมีแฟนใหม่แล้วและที่มาก็แค่นำแมวมาอยู่เป็นเพื่อนก็เท่านั้นส่วนโซฟีขณะทานข้าวกับครอบครัวคาวินก็ชวนเธอมาทำงานด้วยกันเพราะต้องทำการทดลองอยู่ที่นี่อีก12 ปีทำให้เธออึ้งไป ด้านวอลขณะโดนขังก็ตื่นขึ้นมาเพราะมีคนเรียกทันใดนั้นประตูก็เปิดออกเขาจึงเดินตามเสียงนั้นไปจนถึงห้องห้องหนึ่งแล้วก็พบมหาเศรษฐีโควีออกมาทักเขาทำให้เขาตกใจเพราะโควีคือไอดอลสักพักโควีก็เฉลยว่าตอนที่เขาแอบลอบขึ้นยานมานั้นถูกกล้องจับภาพได้ทั้งหมดและเป็นโควีเองที่สั่งเจ้าหน้าที่ไม่ต้องทำอะไรเขาวอลลี่บอกว่าโซฟีไม่เกี่ยวข้องซึ่งโควีก็เข้าใจส่วนเรื่องการลงโทษตอนแรกวอลจะโดนโทษหนักมากแต่โควีได้แอบปล่อยคลิปของวอลจนกลายเป็นไวรัลบริษัทจึงไม่กล้าทำอะไรจากนั้นก็ชักชวนวอลมาสำรวจดินแดนใหม่ๆและกับการอยู่ที่ดาวอังคารต่อได้ วอลเลยรีบเซ็นสัญญาทันทีส่วนโซฟีแม้จะได้อยู่กับคาวินแต่เธอก็ไม่มีความสุขเลย ต่อมาวอลก็ได้ผจญภัยสำรวจบนดาวอังคารอย่างที่ใจปรารถนาแต่ขณะจดบันทึกก็ได้เห็น checklist รายการที่โซฟีเขียนให้เขาทำให้เขารู้สึกดีและเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ส่วนโซฟีคาวินพยายามกล่อมเธอให้มาทำงานด้วยกันแต่เธอก็ยังไม่ให้คำตอบณปาร์ตี้ส่งยานกลับทุกคนต่างก็ล้อเลียนวอลทำให้เขาอับอายแถมกัปตันยังมาล้ออีกเพราะรู้เรื่องตั้งแต่แรกสักพักก็ถามสนุกไหมกับการมาดาวอังคารซึ่งเขาก็ตอบตอนแรกนึกว่าอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไป แต่กลายเป็นว่าทุกอย่างเหมือนเดิม เป็นผู้ช่วยบาริสต้าเหมือนบนโลกไม่ผิดเพี้ยน หล่อนเลยบอกไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเดินทางไกลแค่ไหน เพราะยังไงเราก็หนีตัวเองไม่พ้นอยู่ดี ก่อนจะขอตัวไปคุยกับคนที่ฉลาดกว่านี้ครับ เมื่อโซฟีมาถึงงานคาวินก็ขอตัวไปคุยกับเพื่อน เธอเลยได้พบกับวอลแล้วก็ได้รู้จินนี่มีแฟนใหม่ไปแล้ว เธอจึงแอบยิ้มออกมา สักพักวอลก็ขอโทษเธอที่พาเธอไปยุ่งกับเรื่องวุ่นๆ ก่อนเธอจะรู้เขาจะอยู่ที่นี่ต่อ ส่วนเธอพอหันไปมองคาวินที่ยังคุยเรื่องงานกับเพื่อนๆ ก็บอกจะอยู่ที่นี่ต่อเช่นกันทำให้เขาเสียดาย จากนั้นก็มอบของขวัญให้เธอ ด้านโซฟี เธอพบว่าของขวัญที่วอลให้นั้น เป็น checklist รายการที่เขาเขียนให้เธอ กับตุ๊กตาที่เธอทำพัง ก็ทำให้เธอหัวเราะ แต่พอเห็นข้อความว่าคาวินควรตามเธอกลับไปที่โลก ก็เครียดขึ้นมาทันที สักพักแม่เลี้ยงก็เข้ามาคุย เพราะเข้าใจเธอว่าใจของเธออยากอยู่ที่ไหน ต้องการอะไร พร้อมสนับสนุนให้เธอทำตามความฝัน เพราะยังไงซะ ครอบครัวก็ยังอยู่ตรงนี้ และก็รักเธอเหมือนเดิม ดังนั้นเธอเลยตัดสินใจไปคุยกับคาวิน ส่วนวอลเขาได้รับแจ้งจากโควีว่าต้องเปลี่ยนแผน เนื่องจากจะส่งเขาไปสำรวจดาวแคระจิ๋วซีรีส และเขาจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปเหยียบที่นั่น ซึ่งที่เลือกเขาก็เพราะจากความโคตรธรรมดา จนทำให้คนอื่นคิดว่า ถ้าไอหมอนี่ยังทำได้ ดังนั้นเราก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งเขาก็ตอบตกลง โควีเลยบอกให้เขาติดต่อหาคนสำคัญซะ เพราะจะไม่เจอกันอีกหลายปี เขาเลยต่อสายไปหาโซฟี จนรู้เธอกำลังจะกลับโลกวันนี้ ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่โซฟีขึ้นยานกลับโลกเพียงคนเดียว แล้วก็มองประตูด้วยความเศร้า เพราะหวังว่าวอลจะโผล่มา แล้วก็ตกใจที่วอลโผล่มาจริงๆ แต่โผล่มาทางอื่น ซึ่งวอลก็บอกที่มาเพื่อตามเธอกลับโลก เธอเลยแซวเขา เพราะเดือนก่อนเขาก็มาดาวอังคารเพื่อตามจินนี่เช่นกัน เขาเลยแย้ง เพราะตอนนั้นเขาไม่รู้จักจินนี่ดีพอ แต่กับเธอนั้นไม่ใช่ เนื่องจากรู้จักมา 35 วันแล้ว ว่าเป็นคนฉลาด ชวนหัวเสีย เก่งจนน่ารำคาญ ซึ่งทุกครั้งที่อยู่ด้วยก็ทำให้เขารู้สึกโง่มาก และที่สำคัญเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งการผจญภัยไป เพราะตอนนี้เธอคือการผจญภัยครั้งใหม่ของเขาทำให้เธอยิ้มออกมา ก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันอย่างดูดดื่ม สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของวอลชายที่เบื่อกับชีวิตจำเจบนโลก เลยอยากเดินทางไปดาวอังคาร เพื่อหวังว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป กับโซฟี สาวที่ไปดาวอังคารเพื่อจะได้อยู่กับคนรัก แต่คนรักก็เอาแต่บ้างาน จึงไม่สนใจเธอเลย แล้วโดยฟ้าลิขิตทั้งสองคนเลยได้มาเจอกันบนยานอวกาศที่กำลังมุ่งหน้าไปดาวอังคาร จนได้รู้จักและรักกันในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Moonshot ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.5 คะแนน และได้ 67% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ